สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Laphassarin KOVITVORAVOOD รหัสนิสิต 6321603180 จะมานำเสนอวิธีการทดลองและรายงานผลการทดลองบดสาหร่ายค่ะ วิธีการทดลองข้อ 1 คือการศึกษาพฤติกรรมการผสมพันธุ์ของสาหร่ายค่ะ นำสาหร่ายที่มี MT บวกและ MT ลบ มาเลี้ยงในอาหารที่ขาดธาตุไนโตรเจนเป็นเวลาข้ามคืน เพื่อกระตุ้นการเปลี่ยนเป็นเซลล์สืบพันธุ์ หยดสารละลายไอโอดีนเพื่อฆ่าเซลล์และทำให้เห็นเฟลเจลลาได้ง่ายขึ้นนะคะ จะพบว่าลักษณะการเคลื่อนที่ของสาหร่าย สายพันธุ์ CC124 ที่มี STR ยกกำลัง S MT บวก จะมีลักษณะตัวที่ใหญ่และเคลื่อนที่ช้า สายพันธุ์ CC125 STR กำลัง S และ MT ลบ ขนาดเซลล์จะมีขนาดเล็กและเคลื่อนที่ได้ไวกว่าค่ะ ผลการทดลองการศึกษาพฤติกรรมการผสมพันธุ์นะคะ จากในภาพจะเห็นเป็นระยะต่างๆนะคะ Mating Structure Complete Cell Fusion เฟลเจลลาสัมผัสกัน และไซโกตนะคะ ผลการทดลองการศึกษาพฤติกรรมการผสมพันธุ์ Mating Structure ในรูปจะเห็นว่าสาหร่ายที่มี MT บวกและ MT ลบจะจับคู่กัน และนำเฟลเจลลาพันกันจนเป็นเกลียวค่ะ ระยะ Complete Cell Fusion สาหร่าย MT บวกและ MT ลบจะรวมตัวเป็นเซลล์เดียวกันค่ะ จะเห็นมี4เฟลเจลลา ระยะไซโกตหรือระยะที่มี 2N นะคะ จะเกิดการละทิ้งเฟลเจลลาและเกิด cell wall ล้อมรอบเซลล์ขึ้นค่ะ ข้อ 2 การศึกษาการถ่ายทอดลักษณะทางเดียว เราจะเริ่มจากนำสาหร่ายมา 4 พันธุ์นะคะ ที่มีสายพันธุ์ดังนี้ CC 118 STR กำลัง R MT บวก CC 119 STR กำลัง R MT ลบ CC 124 STR กำลัง S MT บวก และ CC 125 STR กำลัง S MT ลบนะคะนำ4สายพันธุ์นี้ มาเลี้ยงสายพันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ข้ามคืนในสารอาหารที่ขาดธาตุไนโตรเจนนะคะ เมื่อเกิดการเกมีโทเนซิสแล้วนำลูกไปทำผสมนะคะ สัปดาห์ที่ 1 ผสมต่างสายพันธุ์แล้วเลี้ยงบนอาหารค่ะ หลอดที่ 1 ผสม CC 118 และ CC 125 หลอดที่ 2 ผสม CC 119 และ CC 124 ค่ะ ทั้ง 2 หลอดทิ้งไว้ประมาณ 1-3 ชั่วโมงนะคะ แล้วปิดฝาตากให้แห้งในตู้ปลอดเชื้อประมาณ 15-20 นาทีค่ะ และเก็บไว้ในที่มืด 1 สัปดาห์ สัปดาห์ที่ 2 ฆ่ารุ่นพ่อแม่ที่ไม่ได้ผสมโดยการดมด้วยไฮโคลโรฟอร์มนะคะ นาน 30-40 วินาที และนำไปเลี้ยงในที่มีแสง 1 สัปดาห์ค่ะ ในรุ่นพ่อแม่ที่ไม่ได้มีการผสมจะตายลงค่ะ เลี้ยงรุ่นลูกในอาหารใหม่แต่ละชนิดในสัปดาห์ที่ 3 นะคะ โดยแบ่งเป็น 2 อาหารใหม่นะคะ คืออาหารที่ 1 ไม่ใส่ยาปฏิชีวนะ และอาหารที่ 2 ใส่ยาปฏิชีวนะสเตปโตไมซินนะคะ สัปดาห์ที่ 4 ตรวจสอบผลนะคะ จะเห็นลักษณะของสาหร่ายที่เจริญได้บนอาหารแข็งดังในรูปเลยค่ะ แบ่งเป็น 6 ช่อง 6 สายพันธุ์นะคะ ขออภัยค่ะ แบ่งเป็น 6 ช่องแต่ไม่ได้ 6 สายพันธุ์นะคะ สัปดาห์ที่ 4 ผลการทดลองที่ได้ อาหารที่ไม่ใส่ยาปฏิชีวนะนะคะ ทุกสายพันธุ์สามารถเจริญได้ค่ะ อาหารที่ใส่สเตปโตไมซินนะคะ สายพันธุ์ที่เจริญได้คือสายพันธุ์ CC 118 สายพันธุ์ CC 119 และสายพันธุ์ CC 118 ที่ผสมกับ CC 125 ค่ะ ส่วนสายพันธุ์ที่เจริญไม่ได้มี CC 124 CC 125 และสายพันธุ์ CC 119 ผสมกับสายพันธุ์ CC 124 ค่ะ ต่อมาจะวิเคราะห์ผลการทดลองนะคะ ผลการทดลองตามตารางเลยค่ะ สายพันธุ์ CC 118 STR กำลัง RMT บวกนะคะ เจริญในอาหารที่ไม่มีสเตปโตไมซิน และอาหารที่มีสเตปโตไมซินนะคะ เหตุผลคือยีน STR กำลัง R R ยกกำลัง resistant คือต้านทานต่อยา จึงสามารถเจริญอาหารที่มีสเตปโตไมซินได้ค่ะ สายพันธุ์ CC 125 STR กำลัง S MT ลบ เจริญได้ในอาหารที่ไม่มีสเตรปโตไมซิน ส่วนอาหารที่มีสเตรปโตไมซินไม่เจริญนะคะ เพราะยีน STR กำลัง S S ยกกำลังเท่ากับ S40 คือไวต่อยาไม่สามารถเจริญได้ค่ะ CC 124 STR กำลัง S MT บวก เจริญได้ในอาหารที่ไม่มีสเตรปโตไมซิน อาหารที่มีสเตรปโตไมซินไม่เจริญนะคะ เพราะว่ายีน STR กำลัง S S ยกกำลังคือ sensitive ค่ะ ไวต่อยาจึงไม่สามารถเจริญเติบโตได้ในอาหารที่มีสเตรปโตไมซินนะคะ สายพันธุ์ CC 119 STR กำลัง RMT ลบ สามารถเจริญได้ในทั้งอาหารที่ไม่มีสเตรปโตไมซินและมีสเตรปโตไมซินนะคะ เพราะยีน STR กำลัง R เท่ากับต้านทานต่อยา เพราะว่า R ยกกำลังอยู่คือ resistant ค่ะ ทำให้สามารถเจริญเติบโตได้ CC 118 ผสมกับ CC 125 นะคะ สามารถเจริญได้ทั้งอาหารที่ไม่มีสเตรปโตไมซินและมีสเตรปโตไมซินค่ะ เพราะลักษณะการต้านทานต่อยาจะขึ้นกับตัวที่เป็น MT บวกนะคะ ซึ่งตัว MT บวกที่อยู่ในที่นี้คือ CC 118 ค่ะ ซึ่ง CC 118 มี STR ยกกำลัง R เพราะฉะนั้น STR ยกกำลัง R คือ resistant ค่ะ มันต้านทานต่อยา จึงสามารถเจริญได้ในทั้งอาหารที่ไม่มียา และมียาสเตรปโตไมซินค่ะ CC 124 ผสมกับ CC 119 เจริญในอาหารที่ไม่มีสเตรปโตไมซินค่ะ แต่อาหารที่มีสเตรปโตไมซินไม่เจริญนะคะ เพราะว่าลักษณะการต้านทานต่อยาหรือไวต่อยาจะขึ้นอยู่กับ MT บวก ซึ่งในที่นี้ตัวที่มี MT บวกคือ CC 124 แต่มี STR ยกกำลัง S STR ยกกำลัง S เท่ากับ sensitive หรือไวต่อยา จึงไม่สามารถเจริญเติบโตได้ค่ะ ต่อมา ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ